มีการพูดว่าหลังจากที่ผมพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีทำให้เทศบาลมีหนี้สินนับร้อยล้านบาท สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองปัตตานีก็มีหนี้สินอีก ผมถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 30-40 ล้านเช่นเดียวกัน ครับสวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์หัวหน้าทีมรักปัตตานีครับจากการที่มีการพูดว่าหลังจากที่ผมพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมื่อต้นปี 2564 ทำให้ เทศบาลมีหนี้สินนับร้อยล้านบาทก็ผมขอเรียนว่าเทศบาลนั้นเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ได้เป็นองค์กรที่แสวงหาผลกำไรหรือไปทำธุรกิจจนกระทั่งทำให้มีการ ค้ากำไรหรือขาดทุนนะครับเป็นองค์กรที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับซึ่งตรงนี้ทางเทศบาลก็จะต้องมีรายได้จากการที่รัฐบาลสนับสนุนมา และก็รวมทั้งถึงเทศบาลเองเป็นผู้จัดเก็บภาษีนะครับสรุปก็คือว่าเทศบาลจะมีรายได้อยู่2ช่องทางหลักๆก็คือ 1 เงินที่มาจากรัฐบาลส่วนกลางได้จัดสรรในรูปของภาษีที่จะต้องจัดให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามกฎหมายกระจายอำนาจนะครับส่วนอีกหนึ่งช่องทางหนึ่งก็มาจากเทศบาลเองจัดเก็บ ในพื้นที่ของท้องถิ่นตัวเองสำหรับในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีของเรานั้นเรามีภาษีที่สามารถจัดเก็บเองได้เช่นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมทั้งค่าใบอนุญาตต่างๆซึ่งในแต่ละปีนั้นก็ไม่ได้มากนะครับก็ประมาณสัก20 กว่าล้านในขณะที่เทศบาลเมืองปัตตานีเรามีรายรับและรายจ่ายที่เป็นงบสมดุลนะครับประมาณปีละ500 ล้านนะครับซึ่งตรงนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของการดูแลการศึกษาของโรงเรียนทั้ง5โรงเรียนนะครับส่วนอีก2ช่องทางซึ่งเป็นช่องทางที่เรียกว่าเทศพาณิชย์นะครับอันนี้ก็หมายถึงกองการประปาซึ่งจะต้องทำกิจการที่หารายได้นะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือของโรงรับจำนำซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองปัตตานีทั้งสองหน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานที่แสวงหาผลกำไรนะครับอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีนะครับว่าผมไม่เคยบอกนะครับว่าประปา ตั้งแต่ตอนที่ผมได้เริ่มเข้ามารับตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีมีหนี้สินอยู่หลายสิบล้านด้วยกันนะครับซึ่ง เมื่อผมเห็นเช่นนี้แล้วนะครับก็คิดว่าถ้าหากยังปล่อยให้มีการจำหน่ายน้ำประปาในระบบเดิมๆรวมทั้งการดูแลบำรุงรักษาไม่มีการตรวจสอบในการรั่วไหลของท่อน้ำประปาที่สูญหายไปก็เข้าใจว่าหนี้สินที่มีอยู่ก็คงจะต้องมีการเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องมานั่งคิดทบทวนว่า เราจะทำอย่างไรให้ประปานั้นมีกำไรนั่นก็คือเราก็ มาตรวจสอบถึงการรั่วไหลของน้ำที่สูญเสียไป อีกทั้งมาปรับปรุงเรื่องของต้นทุนการผลิต และก็ราคาที่จำหน่าย ท่านเชื่อไหมครับว่าเพียงแค่ไม่กี่ปีนะครับประปาที่มีหนี้สินอยู่ ตอนที่ผมเข้ามารับตำแหน่งใหม่ๆ หลายสิบล้านบาท น่าถ้าจะจำไม่ผิดก็ประมาณสัก 3-40 ล้านนะครับ และก็ภายหลังก่อนที่ผมจะพ้นวาระนะครับกองการประปาเทศบาลเมืองปัตตานีมีเงินกำไรสะสมรวมแล้วประมาณ 120 ล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยไปบอกให้ใครทราบนะครับ ส่วนอีกกิจการหนึ่งของเทศบาลก็คือโรงรับจำนำโรงรับจำนำก็คือสถานธนานุบาลที่รัฐบาลให้การสนับสนุนส่งเสริมให้มีอยู่ในการดูแลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าให้เป็นสถานที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เขาอาจจะมีรายได้ที่ขัดสนนะครับ และก็ไม่อยากให้ไปกู้หนี้นอกระบบ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่จะไปทำให้หนี้สินของพี่น้องประชาชนต้องมากขึ้นโดยใช่เหตุนะครับ ซึ่งเมื่อมีโรงรับจำนำแล้วนะครับ พี่น้องประชาชนก็สามารถนำทรัพย์สินมาจำนำให้กับสถานธนานุบาลของเทศบาลเมืองปัตตานี ในอัตราดอกเบี้ยที่เป็นธรรม และก็ถูกกำหนดโดยรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสถานธนานุบาลที่ตั้งขึ้นภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองปัตตานี เราจึงจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับผู้ที่ประสบปัญหาเรื่องของเงินทุน หรือว่าเงินที่เขาจะนำไปในการดำรงชีพนะครับ ก็ได้เข้าไปดูแลนะครับ ในขณะที่เป็นนายกเทศมนตรีครั้งแรกก็ได้เข้าไปสอบถามถึงข้อมูลนะครับ ว่าเรามีพี่น้องที่ยากลำบากและนำทรัพย์สินมาจำนำไว้นั้นมีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งจากการไปเข้าไปตรวจสอบก็เช่นเดียวกับกองการประปานะครับ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองปัตตานีก็มีหนี้สินอีก ผมถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 30-40 ล้านเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเมื่อได้ศึกษาเรื่องราวและก็ดูถึงข้อมูลต่างๆ ของโรงรับจำนำปัตตานีแล้ว ก็คิดว่าถ้าขืนยังใช้รูปแบบในการรับจำนำกันเดิมๆนะครับ ก็ไม่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างกว้างขวาง และอีกทั้งเสี่ยงต่อการที่โรงรับจำนำจะต้องขาดทุนตลอดไปนะครับ เพราะอัตราดอกเบี้ยที่ทางโรงรับจำนำที่รับจำนำทรัพย์สินนั้นมีอัตราที่ต่ำมากนะครับ ผมจึงได้มาทบทวนและก็พิจารณาว่า ถ้าเรามีทุนทรัพย์ในการที่จะรับจำนำเพียงแค่น้อยนิด โอกาสที่จะทำให้โรงรับจำนำนั้นหลุดหนี้สินก็คงจะยาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่คิดว่าน่าจะทำให้หนี้สินนั้นหมดไปได้ และก็มีผลกำไรนั่นก็คือต้องเพิ่มทุนทรัพย์ในการรับจำนำให้มากขึ้นนะครับ เราก็จะมีกำไรจากอัตราดอกเบี้ยที่เรากู้มาต่ำแล้วก็มารับจำนำทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนที่สูงกว่าดอกเบี้ยที่เรากู้มาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งถ้าเรามีทุนทรัพย์มากๆ มันก็จะมีกำไรมากขึ้นนะครับ ท่านเชื่อไหมครับ ก่อนที่ผมจะพ้นจากตำแหน่งโรงรับจำนำจากที่มีหนี้สินนะครับ วันนี้ มีเงินกำไรสะสมในรูปของสินทรัพย์นะครับ ประมาณ 200 ล้านเป็นอย่างต่ำ ซึ่งนี้สามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของเทศบาลนะครับ เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยบอกนะครับ จากกรณีที่มีการพูดว่าเมื่อตอนที่ผมพ้นจากตำแหน่งนายกเทศมนตรีเมื่อต้นปี 2564 ผมได้สร้างหนี้สินให้กับทางเทศบาลเอาไว้ ซึ่งอยากจะเรียนข้อเท็จจริงนะครับ ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ ในการเลือกตั้งวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ผมเอง ในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมรักปัตตานี ก็สมัครรับเลือกเป็นนายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีหมายเลข 2 พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองปัตตานีหมายเลข 7 ถึง 12 ทั้ง 3 เขตนะครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้โปรดไว้วางใจ และก็เลือกทีมรักปัตตานีรวมทั้งสมาชิกสภาเทศบาลทั้ง 3 เขตยกทีม เพื่อให้ได้มีโอกาสกลับมาบริหารเทศบาลเมืองปัตตานีของเราให้มีความเจริญรุ่งเรือง ดังปรากฏจากผลงานที่กระผมได้ทำเอาไว้ให้กับพี่น้องประชาชนเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตากับคนในท้องถิ่นรวมทั้งผู้ที่มาจากแดนไกลได้เข้ามาในเมืองปัตตานีแล้ว ก็เกิดภาพของความประทับใจในการเปลี่ยนแปลงเพิ่มสีสันของเมืองปัตตานีของเราอย่างเห็นเด่นชัดนะครับ ขอบคุณครับ